อ่าขอกราบสวัสดีคุณด้วยนะครับ บอเพลงแป๊บ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ วันนี้เราก็จะมารีวิว add-on แอมเอาชาร์กรู้ฉลามนั่นเอง เราจะเอาซีที่มีแต่ทะเลนะครับ easy มันก็ใช้แอปใหม่ในการถ่ายแล้วนะ ซีที่มีทะเลเยอะๆ ทะเล ทะเล อันนี้มา เนี่ยมันกระตุก อันเนี้ย ปะ มายินเสียงเพลงกันนะครับก็ โอ้เสียงโคตรเมา คือไม่ใช่ ใครนะ คนหา คนเดียว คนเสีย คอยเวลา เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม ไม่มี อืมจริงอ่ะ แอปเป็นอะไรของมัน มีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ <coughs> เลยต้อง จะไม่จบ เสียง ไม่ตลก เสียงคือตบ แย่งแสงสมแห่งชน อืมวางชายมันยังไม่ได้มั้ง กระตกไหมครับพี่น้องออกมา เออ ว่าแล้ว อ่า ไม่ได้กล่าวสวัสดีกันเลยนะ อ๋อสวัสดีครับ ขอแนะนำตัวกันเลยนะครับ ผมเป็น ผมเป็นใคร ผมชื่อโซมาชิ แล้วก็อยู่ในเกมนะครับที่โคตรจะกระตุก อ่า ให้มาชาร์ก แป๊บหนึ่ง โอ้ยโคตรกระตุก จริงๆ กระตุกก็จีจีด้วย เกมโหมด C อ่าไอ้มาชาร์ก ชาร์ก ชาร์ก คือตัวอะไร มาแทนการเดียนนะ แล้วมีสองตัวด้วยกัน อ่า สองตัวนี้ ซึ่งอันตรายสัตว์นะ ก่อนจะอะไรมาก จัมบูท ล่องหน วิ่งเร็ว ตีแรง ฮิว โอเค สามอย่าง สี่ ไม่รู้เท่าไหร่ สลัด โอ้ย อ่า ก่อนจะอะไรมาก ขว้างแม่ง ขว้าง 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 แล้วก็ขว้าง แล้วก็กิน พอระวังไปงี้ ตัวโคตรจะใหญ่บอกให้ อันนี้เป็น การเดียนยักษ์นะ ชู ตีดังตึก ตึก ตึก ดรอปก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตัวเล็กอ่ะ อ่า พอเราไปใกล้ๆเป็นไง ยังไม่ยังไม่ปิดคลิป มาดรอปเนื้อ อ่ะ เราจะไปในน้ำกัน ให้ดูกันเลยนะครับ ก็มันจะเข้ามาปุ๊บนี่งี้กัดเราเลยนะ พุ่งเข้ามากัดเลย โอเค
นี่ขึ้นไปเอาบ้านเอาเครื่องให้มันหน่อยไป
ไอ้โดนกัด อืม มีเสียงรบกวน อ่า แล้วก็ อันเนี้ยอันตราย เนื่องจากตัวมันใหญ่ และ ต่อยท้องมึง แอะเสร็จ เสร็จ เสร็จกู เสร็จกู ก็อาจจะโกงนิดนึงเนื่องจากตัวมันใหญ่ด้วยแหละ ไม่มีสัญชาตญาณของการเดียนอยู่ โอ้ยกระตุกวะ อ่าเราก็จะไปดูรอบนอกกันต่อ ว่ามันเป็นยังไง เกมโหมด ครีเอทีฟ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนจะอะไรมากแม่งโคตรกระตุกเลย อ่า วางเงียบเงียบ อ่าฉลามตาแดง แล้วก็เนี้ย ฉลามน้อย ซึ่งมันไม่ถูกกัน น่าจะอย่างนั้น ถูกกันดิ อืมตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ แต่ไอ้ที่นี่มองหน้ามาหาเรื่อง โอเค ขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนนะครับ ส่วน ลิงก์เราก็ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม